สวัสดีค่ะ วันนี้เราหยุดเราจะไปเที่ยวสวนดอกไม้กันนะคะ ระหว่างทางก็มีวิวทิวทัศน์สวยงามให้เราได้ชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าดอกไม้จะบานเต็มที่หรือยังนะคะสำหรับวันนี้เนาะ
ระยะทางจากที่พักไปที่สวนดอกไม้ก็1ชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคน ระหว่างทางตรงนี้ใกล้ถึงแล้วนะคะ อีกประมาณ5นา2นาทีค่ะ แต่ว่าทางเป็นทางขึ้นเขาเนาะคดเคี้ยวเลี้ยวรถก็คือต้องขับแบบระมัดระวังทางแคบๆนะคะ แล้วก็ชันแล้วก็ขึ้นเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหักศอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ อีกสักพักเราก็จะถึงแล้วค่ะ และแล้วเราก็มาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะ แต่ว่าดูด้วยสายตาตอนนี้แล้วคือดอกไม้ยังบานไม่เต็มที่ค่ะทุกคน ถ้าจะมาอีกประมาณสัก3 4-5 วันหรือ 10 วันอย่างเงี้ยค่ะ จะสวยมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ทางเดินขึ้นไปดูดอกไม้นะคะ มันก็จะเป็นดินเหนียวๆหน่อยนะคะ ถ้าฝนตกคือเละไปหมดเลยค่ะ แต่วันนี้โชคดีที่อากาศไม่ค่อยร้อนแล้วก็ทางเดินก็ไม่เละค่ะทุกคน เพราะว่าฝนไม่ตกเนาะ แต่ดอกไม้ยังบานไม่เต็มที่ค่ะทุกคน แล้วก็ผึ้งเยอะยุงเยอะค่ะ ต้องใส่กระโปรงยาวมานี่ถูกต้องแล้วนะคะ ต้องใส่ขายาวด้วยนะคะ แล้วก็ไปกันเลย นัดเจอเพื่อนที่นี่ค่ะทุกคน เพื่อนก็มารอสัก 30 นาทีได้นะคะ เพราะว่าเราออกมาช้าเพราะเราต้องเตรียมของนู่นนี่นั่นนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมดอกไม้นะคะ เขาจะมีโขดหินเป็นช่วงๆค่ะ แล้วเขาก็จะถางป่าไว้ให้เราแบบเดินลัดเข้าไปกลางทุ่งอะค่ะ เขาจะตัดต้นไม้ให้ แล้วตรงไหนที่เป็นดอกไม้หนาๆ เขาก็จะทำเป็นโพรงให้เราเดินเข้าไปถ่ายรูปค่ะทุกคน ยังไม่สวยมาก น่าเสียดายมากเลย แล้วก็เลือกมุมที่คิดว่าสวยที่สุดแล้วนะคะ เซลฟี่เนาะ นี่ เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนดอกดาวกระจายบ้านเราค่ะ เหมือนดอกบานไม่รู้โรยไหมอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ ดอกเบญจมาศ คล้ายๆดอกเบญจมาศค่ะ แต่เล็กกว่านะ นี่ก็จะอยู่บนยอดเขาค่ะทุกคน แล้วก็จะมีโขดหิน มีวัดด้วยนะคะ อยู่ข้างบนนี้มีวัดด้วย ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน มากับเพื่อนนะคะ แต่เพื่อนตัวเล็กนะคะ <laughs> เพื่อนดอกไม้สูงกว่าเพื่อนนะคะ ก็จะถ่ายรูปลำบากหน่อยค่ะ มุมนี้ก็ ดอกไม้ก็จะหนาหน่อยนะคะ เลือกมุมที่ดอกไม้หนาแล้วคิดว่าน่าจะถ่ายรูปออกมาสวยที่สุดนะคะ มาให้ชมกันเนาะ เราก็จะใช้เวลาอยู่ที่นี่ไม่นานค่ะทุกคน เพราะว่ามัน คือถ้าดอกไม้มันสวยมันบานเต็มทุ่งมันจะสวยมาก แล้วก็จะอยู่ที่นี่ได้นาน ใช้เวลานาน แฮปปี้ที่นี่มากมากกว่านี้อะค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือมันเนี่ยอย่างที่เห็นเนาะ มันยังบานไม่เต็มที่ เราก็เลยรีบถ่ายรูปแล้วก็รีบกลับค่ะ หิวด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ อันนี้เราแวะเติมน้ำมันนะคะ เติมน้ำมันแล้วก็จะมีการล้างรถให้นะคะ ในราคาที่ถูกมาก 3 ชานอนนะคะ 3,000 ชานอนนะคะ ก็ล้างรถ 5 นาทีค่ะ แล้วก็เราจะไปกินข้าวเป็นร้านอาหารขึ้นชื่อของที่นี่นะคะทุกคน แล้วก็เราจะเข้าที่พักกันตอนบ่าย 2ค่ะทุกคน เราใช้เวลาก็เลยช้าๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนิดนึงนะคะ ล้างรถเสร็จไปกินข้าว กินข้าวเสร็จไปซูเปอร์มาร์เก็ตนิดนึงค่ะทุกคน อันนี้เป็นหน้าตาอาหารมื้อกลางวันของเรานะคะ แต่ว่าผู้กินเป็นมื้อเช้าบวกมื้อกลางวันค่ะทุกคน ที่อร่อยที่สุดคือปลาทอดนะคะ ของโปรดนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ รีบกินรีบไป เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันค่ะ นี่ก็ถึงแล้วนะคะ นี่บรรยากาศของรีสอร์ทนะคะ เรียกรีสอร์ทหรือเปล่านะ ข้างหลังจะเป็นแม่น้ำให้เราไปหาปลาได้ค่ะนะคะ นี่บรรยากาศประมาณนี้เลย แล้วก็นี่ที่พักเราค่ะ รีสอร์ทนะคะ รีสอร์ท มีต้นเกาลัดค่ะทุกคน ที่เห็นนี้เป็นต้นเกาลัดค่ะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นต้นเกาลัดนะคะทุกคน มันก็จะเป็นขนๆเหมือนเม่นนะ ขนๆเป็นลูกกลมๆเหมือนเงาะ แต่ขนแหลมๆยาวๆนะ แต่ขนร่วงเต็มเลยค่ะ นะคะ แล้วมันจะแบบมีร่วงลงมาข้างล่างด้วยค่ะทุกคน ประมาณนี้จ้า พี่น้องจ้า บรรยากาศตอนกลางคืนดึกๆน่าจะเย็นมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปขนของขึ้นไปไว้บนห้องนะคะ ห้องที่เราเช็คอินเป็นห้องชั้น2ค่ะทุกคน อุปกรณ์ครบครัน พร้อมที่จะทำ cooking ได้เลยค่ะ เป็นบ้านหนึ่งหลังได้เลยค่ะทุกคน มีทุกอย่างให้เราพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะทุกคน สวยไหม